สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนการนับจำนวนของตัวเลขนะคะ เรามาเริ่มจากเลขศูนย์กันเลยนะคะ Null, en, to, tre, fire, fem, seks, sju, åtte, ni, ti, elleve, tolv, tretten, fjorten, femten, seksten, sytten, atten, nitten, tjue, tjueen, tjueto, tjuetre, tjuefire, tjuefem, tjueseks, tjuesju, tjueåtte, tjueni, tretti, førti, femti, seksti, sytti, åtti, nitti, hundre, hundre og en, hundre og to, to hundre, tusen, ti tusen, hundre tusen, en million. ค่ะ ก็จบลงแล้วนะคะ กับการนับจำนวนของตัวเลข แต่ก็ยังมีตัวเลขอีกบางตัวนะคะ ที่เขียนอย่างหนึ่งอ่านอย่างหนึ่ง ยกตัวอย่างเลข สิบหก ค่ะ เขียนว่า seksten แต่ว่าเวลาเราอ่านจริงๆเนี่ย เราอ่านว่า seksten นะคะ แล้วก็เลข แปด กับเลข สิบแปด จะออกเสียงคล้ายกันมากเลยค่ะ บางทีอาจจะทำให้เพื่อนๆงงนะคะ เลข แปด อ่านว่า åtte åtte แล้วก็เลข สิบแปด นะคะ เลข สิบแปด จะอ่านว่า atten atten นะคะ อด แล้วก็อดนะคะ ไงเพื่อนก็ลองฝึกกันดูนะคะ โอเค ยังไงวันนี้ก็จบแล้วนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ